สวัสดีครับ สวัสดีคุณครูทั่วประเทศนะครับ ที่กำลังหาสื่อนะครับในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับในช่วงโควิด สิบเก้า นี้นะครับ ผมใคร่จะมาแนะนำแลกเปลี่ยนกับท่านนะครับจะมาแนะนำห้องเรียนออนไลน์ในของ IADCLASS นะครับของบริษัทพว ซึ่งบริษัทพวนี้เขาทำทำทั้งสื่อออนไลน์นะครับ มีแผนการจัดการเรียนรู้ให้แล้วก็มี PowerPoint ให้นะครับ ส่วนการสมัครนี้นะครับ ท่านสามารถที่จะดูได้ในใต้คลิปนี้เลยนะครับ ท่านอยากรู้ว่า IADCLASS ทำอะไรได้บ้างนะครับ ตามผมมาเลยครับ นี่คือผมสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะสาธิตการสร้างห้องเรียน ก่อนอื่นที่ผมจะสาธิตนะครับ ผมจะให้ท่านมาดูสื่อก่อนว่าบริษัทพวเขามีอะไรบ้างนะครับ นี่คือกลุ่มสาระการเรียนรู้นะครับ ทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้เลยครับ รวมไปถึงบูรณาการต่างๆ มากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ สุขศึกษาและพละศึกษา ศิลปะนะครับ การงานอาชีพ ภาษาต่างประเทศนะครับ ผมจะพามาดูสักวิชาหนึ่งแล้วกันนะครับผมจะพามาดูวิชาศิลปะ แล้วก็มีระดับชั้นให้นะครับ ท่านจะสอนตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงม หก หรือถึงปวช หรือถึงอาชีวศึกษานะครับ ปวช ก็มีให้นะครับ แต่วันนี้ผมสอนประถมศึกษานะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ท่านดูเป็นป สอง แล้วกันนะครับ แล้วก็ในระดับป สอง นี้นะครับ ก็จะมีทุกระดับชั้นเลยนะครับ มีหนังสือเรียนออนไลน์ มีบทเรียนออนไลน์ให้นะครับเขาลองเข้ามาดูหนังสือครับ คลิกตรงนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นหนังสือขึ้นมานะครับหลายๆคนก็คงใช้หนังสือบริษัทพวอยู่แล้วนะครับ ซึ่งสำคัญครับ เราใช้แผนพวกันมาเนิ่นนานนะครับ <laughs> ซึ่งพวก็มีให้ครบเลยนะครับ ท่านสามารถที่จะดาวน์โหลดเป็นแผนการจัดการเรียนรู้ จะดาวน์โหลดเป็น PowerPoint หรือจะดาวน์โหลดเป็นคู่มือหนังสือได้ทั้งนั้นเลยนะครับเอาลองคู่มือให้ดูก็ได้นะครับ คู่มือหนังสือก็จะเป็นหนังสือแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือหนังสือหนึ่งเล่มเลยแหละครับ แต่ว่าบริษัทพวจะเอามาเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ก็คือแบบอีบุ๊กนะครับ สะดวกสบายนะครับในแพลตฟอร์ม ถ้าเรามีอินเทอร์เน็ตนะครับ นักเรียนก็ไม่ต้องพกหนังสือยุ่งยากนะครับ เราแจกหนังสือไปนี่นักเรียนก็ แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับ ก็ใช้ต่างกันนะครับ หนังสือเรียนแล้วก็อ่านได้แบบหนึ่งนะครับ ส่วนในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์เราก็สามารถใช้ได้ทุกเมื่อทุกเวลานะครับ ขอให้มีอินเทอร์เน็ต เอาละครับ คราวนี้ผมจะพาท่านมาดูว่าที่ผมใช้มันเป็นยังไงนะครับ ผมสอนวิชาดนตรีนะครับ ผมจะลองให้ท่านมาดูนะครับนี่คือห้องเรียนของผมนะครับ ชื่อห้องเรียนมีโลโก้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำท่านทีละเรื่องนะครับ ผมก็จะมีกิจกรรมคำสั่งให้นะครับ อ่า เราลองมาดูแพลตฟอร์มของบทเรียนออนไลน์นะครับ ว่าเขาทำได้ดีแค่ไหนครับ
พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ปสอง ศิลปะ สาระดนตรี
สีสันของเสียงมนุษย์ สีสันของเสียงจะประกอบด้วย สีสันของเสียงมนุษย์ สีสันของเสียงดนตรี และแหล่งกำเนิดของเสียงเครื่องดนตรีนะครับ สีสันของเสียงมนุษย์ เสียงพูดและเสียงขับร้องของมนุษย์มีความแตกต่างกัน ดังนี้ เสียงพูดเกิดจากการเปล่งเสียงออกมาจากลำคอและช่องปาก เสียงพูดของแต่ละคนจะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับเพศและวัยนะครับ เสียงขับร้องเกิดจากการเปล่งเสียงลักษณะเดียวกับเสียงพูด แต่จะเปล่งเสียงให้เสียงตรงกับทำนองและจังหวะของเพลงที่กำหนดไว้ เพื่อให้เพลงที่ขับร้องออกมามีความไพเราะน่าฟังยิ่งขึ้นนะครับ เสียงขับร้องของมนุษย์แบ่งออกเป็นสี่เสียงดังนี้ หนึ่ง เสียงสูงของผู้หญิง หรือเรียกว่าโซปราโน สอง เสียงต่ำของผู้หญิง หรือเรียกว่าอัลโต้ สาม เสียงสูงของผู้ชาย หรือเรียกว่าเทเนอร์ สี่ เสียงต่ำของผู้ชาย หรือเรียกว่าเบสนะครับ นักเรียนครับ การพูดเกิดจากการเปล่งเสียงออกมาจากลำคอและช่องปาก การร้องเพลงต้องเปล่งเสียงให้ตรงกับทำนองและจังหวะของเพลงนะครับ
เห็นไหมครับ ผมว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ยิ่งเด็กๆได้ เห็นการเรียนรู้ที่มีการ์ตูนนะครับ ภาพแอนิเมชันแบบนี้ผมว่ามันน่าเรียนมากๆเลยนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ เราสามารถที่จะให้นักเรียนสอบออนไลน์แล้วเราก็ตรวจออนไลน์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองมายกตัวอย่างที่นักเรียนที่เรียนแล้วนะครับ เขาทำแบบทดสอบมานะครับ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นเป็นคะแนนตรวจให้ แบบนี้เลยนะครับ